สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับพบกันกับผมเช่นเคยฮะทุกคนครับ World Superbike จะเริ่มต้นสนามแรกในพรุ่งนี้นะฮะบอกกันแจ้งกันไว้ก่อนนะครับโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันเนี่ยผมก็จะแปะจะแทรกเอาไว้ในตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะแคปหน้าจอได้หรือจะติดตามผมใน Facebook Fanpage Biker Man นะครับก็จะโพสต์ปักหมุดเอาไว้ตรงนั้นไปเจอกันที่ฟิลิปไอแลนด์ที่ออสเตรเลียเวลาจะเช้านิดนึงนะครับพรุ่งนี้จะเป็นการทดสอบ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ก็ไล่ตั้งแต่ประมาณสักหกโมงกว่าๆเป็นต้นไปแล้วก็จะลงแข่งขันในช่วงประมาณสักเที่ยงนะครับแต่วันนี้พรุ่งนี้น่าจะจะเป็นการซ้อมวันแรกนะครับไปลุ้นกันว่าใครจะเป็นยังไงนะฮะก่อนที่ MotoGP เนี่ยจะมาถึงในสุดสัปดาห์จากนี้ไปในช่วงปลายเดือนกันเนาะแต่ทุกคนครับประเด็นของ MotoGP วันนี้ที่ผมจั่วหัวมาก็คือเราจะพูดเรื่องของทีมรองหรือว่าทีม Satellite ทีมที่ไม่ใช่ทีมโรงงานนั่นแหละ ห้าค่ายผู้ผลิตครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำความเข้าใจเกี่ยวกับทีมรองก่อนเผื่อว่าเพื่อนๆที่ติดตามการแข่งขันใหม่ๆนะครับเป็นมือใหม่ในการดูเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบ จะมีห้าค่ายผู้ผลิตก็คือ Ducati เค ที เอ็ม Aprilia Yamaha และก็ Honda เขาก็จะมีเป็นทีมโรงงานอันนั้นเราเรียกว่าเป็น Factory Team นะครับหรือว่าทีมโรงงาน <coughs> ซึ่งคำว่าทีมโรงงานก็หมายความว่าเป็นทีมหลักครับ ก็จะได้นักแข่งนะครับในสองคนในทีมโรงงานก็จะได้รับโอกาสที่อาจจะมากกว่าทีมรองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ อัปเกรดรถเรื่องของข้อมูลเรื่องของอะไรต่างๆที่เอาง่ายๆว่าดูดีกว่าแม้กระทั่งการได้รับค่าจ้างค่าเหนื่อยค่าตัวเนี่ยที่มากกว่าทีมรองหรือว่าทีมอิสระอยู่แล้วอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เข้าใจกันได้ใช่ไหมครับ แล้วก็หน้าที่ของ นักแข่งทีมหลักเนี่ยก็จะมีโอกาสได้คุยกับวิศวกรโดยตรงมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนารถแข่งของค่ายของตัวเองเนี่ยได้แบบว่าอย่าง <coughs> ตรงตรงๆเลยนะฮะมากกว่าที่จะเป็นทีมรองซึ่งตรงนั้นก็อาจจะแบบว่ามารอ ทีมโรงงานอีกทีนึงเป็น step ไปเนาะทีนี้นะครับทีมรองหรือว่าทีม satellite เนี่ย <coughs> ก็จะเป็นทีมขนาดเล็กลงมา หน้าที่ของทีมรองก็คือมีหน้าที่ในการที่จะเป็นหนึ่งละสถานที่บ่มเพาะนักแข่งระดับดาวรุ่งระดับเยาวชน อันนี้ให้เขาขึ้นมานะครับก่อนที่จะส่งขึ้นไปทีมโรงงานเนี่ยเอามา เรียกว่าลับนะครับเคี่ยวเล็บเอามาให้กระดูกแข็งที่นี่ก่อนหาประสบการณ์ที่นี่ก่อนประมาณนั้น หรืออีกในหนึ่งนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ให้นักแข่งที่อาจจะไม่มีพื้นที่ได้ไปต่อเนี่ย ได้มีทีมได้อยู่ อาจจะเป็นนักแข่งที่ไม่มีทีมเลยหรืออาจจะเป็นนักแข่งที่ อาจจะผลงานไม่ดีหรืออาจจะเป็นนักแข่งที่ จะรอ retire แล้วอะไรทำนองนั้นนะครับทีมรองก็จะเป็นพื้นที่ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน แล้วก็นอกเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะฮะทีมรองก็ยังมีหน้าที่เก็บข้อมูล ในการลงสนามในการไว้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะทีมรองก็จะเอาข้อมูลเนี่ยส่งต่อไปยังทีมโรงงานเพื่อที่จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในหนึ่งหลักการ setting รถในแต่ละสนามที่แข่งขัน แล้วก็เรื่องของการพัฒนารถ อันนี้จะเป็นข้อมูล คือยิ่งมีทีมรองที่มันเยอะเนี่ยข้อมูลมันก็จะกว้างก็จะหลากหลายขึ้นเหมือนกับที่ดูคาติเขาเป็นอยู่ เราได้เห็นใช่ไหมครับว่าปีที่แล้วมีสี่ทีมทั้งหมดนะฮะปีนี้เหลือสามเนี่ยก็ยังถือว่าเยอะกว่าทีมอื่นอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของทีมหลักทีมรอง ซึ่งมีความแตกต่างกันก็คือทีมรองทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะดูได้น้อยกว่าค่าเหนื่อยค่าตัวนักแข่งด้วยการสนับสนุนการ support ด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่นะครับทุกคนหัวข้อที่เราจั่วกันมาเราจะพูดถึงทีมรองหรือว่าทีมอิสระทีม satellite เนี่ย ทีมไหนที่ เพื่อนๆคิดว่าน่าจะ ทำผลงานได้ดีที่สุด เขาจะมีรางวัลไม่ใช่ไม่ไม่เชิงเป็นรางวัลหรอกก็คือมันมีอันดับการจัดอันดับให้อยู่นะ อย่างเวลาที่เขาแข่งขันกันแล้วนะฮะรถเนี่ยปกติก็จะให้คนที่ คว้าหนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับไปใน parc fermé ไปรอที่จะ อยู่ในพื้นที่แถลงข่าว แต่มันก็จะมีคันที่สี่เนี่ยโผล่มาบางท่านรู้แต่บางท่านไม่ทราบนั่นหมายความว่าถ้าคนที่เป็นทีมรองแล้วผลงานดีที่สุดในตอนนั้นนะฮะก็จะได้สิทธิ์เอารถเนี่ยเข้าไปจอดยังยังจุดจอด parc fermé ที่แบบว่า มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคือลักษณะเหมือนมีกำแพงเล็กๆนะครับล้อมอยู่ แล้วก็จะมีสื่อมวลชนมีส่วนมากก็จะเป็นสื่อสื่อหลักนั่นแหละฮะ official หลักนักข่าวก็จะไปสัมภาษณ์นะครับเวลาที่เขาเป็นยังไงนะครับหลังแข่งในทำนองนั้นแล้วก็จะมีรถเนี่ยจอดอยู่ข้างหลังเขาจะมีคันหนึ่งนะครับที่เป็นทีมรอง แล้วทีมรองในปีนี้นะครับทีมไหนจะมีโอกาสที่จะทำผลงานได้ดีที่สุดเดี๋ยวนะครับก่อนที่จะมาวิเคราะห์กันตรงนี้เดี๋ยว guideline นิดนึงว่า ปีที่แล้วนั้นทีมรองที่ผลงานดีที่สุดก็คือทีม Pramac ครับ Pramac Racing ทีมแห่งแชมป์โลกของฮอยมาตินนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นประเภททีมประเภททีมทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้ก็คือดูคาตินะครับได้แชมป์แชมป์โลกประเภททีมไป แต่ทีมรอง ที่ได้แชมป์โลกเนี่ยก็นะฮะในประวัติศาสตร์ MotoGP เนี่ย มันมีอยู่แค่ครั้งเดียวนะก็คือปี สองพันยี่สิบสาม ฮะ อันนั้นเป็นฮอเฮมาตินจับคู่กับโยฮันซาโก้ครับ แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นทีมรองทีมแรกในประวัติศาสตร์ MotoGP ที่คว้าแชมป์โลกประเภททีม แต่นักแข่งในส่วนของนักแข่งเนี่ยเขาได้เข้าไปชิงแชมป์โลกประเภทประเภทนักแข่งนะครับฮอเฮมาตินแต่ก็พลาดท่าเสียทีนะครับให้กับฟรานเชสโกบาญาย่าไปมาตินก็เลยได้เป็นแค่แค่แชมป์โลก อ่าไม่ได้มาตินก็ได้เป็นแค่รองแชมป์โลกแล้วก็ได้เป็นแชมป์โลกจากทีมรอง แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนั้นสลับกันฮะ สลับกันก็คือ แต่มันก็เหมือนกันอยู่ตรงที่ว่าแกได้เข้าชิงทั้งสองประเภทเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าแชมป์โลกประเภททีมนั้นป้องกันไว้ไม่ได้ฮะดูคาติแฟคทอรี่เขาแบบไม่มีใครเจ็บใครอะไรก็เลยทำให้ค่ายแดงค่ายสีแดงทีมสีแดงเนี่ย คว้าแชมป์โลกประเภททีมไปแต่นะครับมาตินก็มาเป็นแชมป์โลกประเภทนักแข่งในขณะที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในทีมรองแหมสลับนะครับ สองสาม กับ สองสี่ กันไป แล้ว Gresini เป็นทีมที่ดีที่สุดถัดจาก Pramac ไป ผลงานอันเปรี้ยงนะฮะชัยชนะหลายครั้งโพเดียมหลายครั้งของมาร์คมาเคสในปีที่แล้วนั้นส่งผลให้ก็ไล่ตาม ไล่ตามพราแม็กมา แต่ก็น่าเสียดายตรงที่ว่าอเล็กซ์มาเกสนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อย top form เท่าไหร่เลยทำให้มาร์กเองก็แบกไม่ไหวคนเดียวฮะ เพราะว่ามาตินนั้นช่วงแรกอาจจะเรียกว่าทำผลงานได้ดีอยู่แล้วเรื่องของมอร์เบเดลี่อาจจะยังยังไม่สามารถช่วยได้แต่ผ่านไปสักพักหนึ่งมอร์เบเดลี่ก็เริ่มที่จะเก็บคะแนนได้นะฮะได้ดีขึ้นก็เลยทำให้เรียกว่าอยู่ในอันดับที่สองส่วน Gresini ก็อยู่ในอันดับที่สามแต่มาในปีนี้นะฮะ <coughs> จากผลการ pre-season test ทั้งสองรอบที่ผ่านมา หรือทุกรอบที่ลงสนามเนี่ยทีม Gresini เป็นทีมที่ผลงานทีมรองเนี่ยดีที่สุด ตามจริงต้องบอกว่าถ้าถ้ามองโดยรวมเนี่ย Gresini จะดีดีที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าอเล็กซ์มาเคสนั้น test มาดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นที่บาร์เซโลนาสเปน ปลายพฤศจิกายนปีที่แล้ว แล้วก็ pre-season test สองรอบที่มาเลเซียและก็ที่สนามช้าง รวมทั้งเฟอร์มินเดแกลก็shakedown test มาก็ดีนะฮะแต่ก็ในในช่วงที่สนามช้างบุรีรัมย์เนี่ยในวันสุดท้ายเนี่ยอาจจะเวลาแป๊กไปนิดนึง แต่นะครับเมื่อวัดจากทุกสิ่งทุกอย่างโดยรวมแล้วเนี่ย Gresini ดูเหมือนว่า <coughs> จะมีภาษีที่น่าสนใจตรงที่ว่าทุกคนลองไล่ดูทีมรองนะฮะว่าแต่ละทีมเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่าบางทีมนั้นเป็นนักแข่งหน้าใหม่ของค่ายเลยฮะอะอย่างทีมรองของของ เค ที เอ็ม เอาเอาเป็นเอาเป็นทีมรองของดูคติที่เป็นทีมรองจริงๆ หมายความว่าทีมที่ได้รับการ support จากโรงงานมากที่สุดนะครับในในในส่วนของดูคติจะมี สาม ทีม ก็จะมี Factory รองลงมาก็จะเป็น วี อาร์ สี่สิบหก ซึ่ง วี อาร์ สี่สิบหก ก็นับเป็นทีมรองด้วยเนี่ย วี อาร์ สี่สิบหก นั้นถามว่าแข็งแกร่งไหม มันก็มีส่วนตรงที่ว่านักแข่งนั้นได้เรียนรู้เรื่องของรถเนี่ยมาแล้วไม่มีเด็กใหม่ แต่นะครับบังเอิญว่าดิกเกียไปบาดเจ็บมา ดิกเกียไปบาดเจ็บไม่ได้ทดสอบรถ ก็คือได้ทดสอบแค่วันเดียว Pre-season Test ที่มาเลเซียที่เซปัง แล้วมอร์เบเดลี่เองก็เป็นนักแข่งเพียงคนเดียวนะครับที่จะได้ขับสเปคเดิมเนี่ยซ้ำกัน สอง ปีติด ก็เลยทำให้ถ้ามองมุมนี้ก็คือ วี อาร์ สี่สิบหก จะมีความแข็งแกร่ง ถ้าถ้าไม่ไม่เอามาเทียบกับเรื่องของการ test นะ บางคนอาจจะบอกว่าการทดสอบการ test ก็คือการ test ส่วนการแข่งขันจริงนั่นอีกเรื่องหนึ่งเอาเป็นว่าถ้าถ้าวัดจากมุมนี้วัดจากการ test ก็คือ Gresini เนี่ยมาดีมาแรงมามาน่าสนใจ แต่ถ้า test จะจะวัดจากประสบการณ์ของนักแข่ง และก็ดิกเกียร์ไม่มั่นใจว่าสนามแรกจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอาการบาดเจ็บที่กระดูกไหปลาร้าด้านซ้ายนะฮะ <coughs> ไปบาดเจ็บในสนามที่มาเลเซียเนาะมันก็ดีมีดีคนละอย่าง แล้วก็รถไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะฮะ ก็ใช้ จี พี ยี่สิบสี่ เหมือนกันหมดเลยละอืมถือว่าเดากันยากเหมือนกันนะ เพื่อนๆเทใจไปที่สีเหลืองหรือว่าสีคราม ถ้าเหลืองก็ วี อาร์ สี่สิบหก ของแฟรงกี้ของดิกเกีย ถ้าครามก็จะเป็นอเล็กซ์แล้วก็เฟอร์มิน ต่อมานะครับทีมรองของ เค ที เอ็ม ทีม Tech ทรี ของมาร์วินวินยาเลสของเอเนบาสตินินี ถ้าพูดถึงชื่อเสียงโปรไฟล์เนี่ยแน่นอนว่าชื่อเสียงของ สองคนนี้จะดีกว่าสองทีมที่ผมยกตัวอย่างมาเลย อ่ะอย่าง ท็อปกันก็จบอันดับที่เจ็ดคะแนนสะสมในขณะที่เอเนบาสตินีจบอันดับที่สี่ครับ ทั้งคู่ได้ ชื่อว่าเป็นคนที่ชนะการแข่งขันได้ในปีที่แล้วฮะ แต่นะครับเขาเป็นน้องใหม่ของค่าย เค ที เอ็ม เขาเพิ่งจะจับ อาร์ ซี สิบหก ได้ยังไม่นานผลการทดสอบผลการ test บ่งบอกได้ชัดเจนว่ายังจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับรถแข่งของ เค ที เอ็ม อยู่พอสมควร เก๋ามาจากที่อื่นนะครับแต่ก็มาเป็นน้องใหม่ <coughs> ใน ทีมรองให้กับ เค ที เอ็ม ดังนั้น นะครับ วัดจากชื่อเสียงโปรไฟล์ดีกว่าอเล็กซ์ดีกว่าเฟอร์มินดีกว่าแฟรงกี้ดีกว่า ดิกเจียก็จริง แต่นะฮะผลการทดสอบผลการ test เนี่ยอาจจะไม่สู้พวกนั้นเพราะว่ารถยังไม่ได้เข้ามือยังต้องเรียนรู้อยู่ แล้วทีนี้มาเป็นทีมรองของ Honda ทีมรองของ Honda นั้นนะฮะ ถ้าจะว่ากันตามตรงก็คือ รถแข่งเนี่ยยังก็จะดูแบบว่า ดูเหมือนจะยังด้อยกว่า ทุกทีมที่ผมผมไล่เรียงมาอยู่ใช่ไหมฮะ แล้ว แอล ซี อาร์ Honda คือทีมรองก็จะมีนักแข่งน้องใหม่ ก็คือน้องก้องสมเกียรติจันทรา และผลการทดสอบผลการ test ทั้งก้องเองทั้งซาโก้เองเนี่ยก็จะดูด้อยกว่า สองทีมอ่าสองทีมสามทีมที่ว่ามานี่ทั้งหมดเลย นะฮะจะอยู่ท้ายๆกัน ดังนั้นถ้าจะวัดจากวัดจากตรงนี้ถือว่าโอเคละ ผลงานก็ จะต่ำกว่าพวกสามทีมที่ผมยกตัวอย่างมา แต่ถ้ามามองจากเด็กใหม่อีกก็ยิ่งจะดูแบบว่าดูต่ำกว่าลงไปอีก ดังนั้น guideline ตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับว่า แอล ซี อาร์ นี่น่าจะต้องดิ้นรนกว่า ทั้ง Gresini ทั้ง วี อาร์ สี่สิบหก ใช่ไหม แล้วนะครับทีมรองต่อมาก็คือทีมรองของ Yamaha ทีม Pramac ทีม Pramac นั้นนะฮะมีนักแข่งที่เรียกว่าเป็นนักแข่งน้องใหม่หมดเลยจะไม่เหมือน แอล ซี อาร์ เมื่อตะกี้นี่ฮะ แอล ซี อาร์ นี่ก็คือโยฮันซาโก้เนี่ยเป็นตัวหลักตัวยืนแล้วซาโก้ผลงานดีที่สุดใน Honda เมื่อปีที่แล้วแต่มาการทดสอบในปีนี้มันยังแกว่งๆยังยังจับต้นชนปลายลำบากอยู่ แต่นะครับทีมรองของทาง Yamaha มิเกลโอลิเวล่าก็ไม่มีประสบการณ์ในการขับสูบเรียงนะแจ็คมิลเลอร์ก็ไม่มีแต่ทั้งคู่ก็เก๋าพอตัวนะครับแต่พอมาลงทดสอบรถเอาตั้งแต่ pre-season ตั้งแต่ shakedown test ด้วยด้วยเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าโอลิเวล่านั้นดูจะเป็นรองแจ็คมิลเลอร์อย่างชัดเจน ตอนแรกก็อาจจะมีคนวิเคราะห์มีคนพูดอ่ายามาฮ่าเองนั่นแหละนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ในยามาฮ่าบอกว่าแจ็คน่าจะปรับตัวได้ช้ากว่าโอลิเวล่า แต่ไปไปมาๆแล้วกลายเป็นแจ็คดีกว่าคือเวลาของแจ็คเนี่ยเร็วเกือบๆจะเท่าฟาบิโอควาตาโรเสียด้วยซ้ำครับ แต่นะฮะในรายการแข่งขันจริง จะเอาตัวรอดจะไหวหรือเปล่า ซึ่งมองดูตรงนี้เมื่อเทียบกับขุมกำลังของ Honda ก็น่าจะโอเคกว่าด้วยโปรไฟล์ที่ดีกว่าถูกไหมครับ แต่เมื่อเอาไปเทียบกับ Gresini ก็น่าจะเป็นรองเรื่องของรถอยู่ เอาไปเทียบกับ เค ที เอ็ม อันนี้ก็หวุดหวิดละฮะ น่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับ เอาเป็นว่าทีมรองทีม Pramac Racing ของ Yamaha เนี่ยของแจ็คกับมิเกลเนี่ยก็น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับกับทาง เค ที เอ็ม แต่อาจจะอาจจะตามตาม Gresini อยู่ นะ และทีนี้นะครับทีมรองทีมสุดท้ายที่จะกล่าวถึงก็คือทีม Trackhouse Racing ทีมรองของ Aprilia ครับ แน่นอนนะครับว่า Trackhouse นั้นไม่ฮะ Aprilia นั้นประสบปัญหาใหญ่ตรงที่นักแข่งบาดเจ็บพร้อมกันทั้งสองคนเลย แม้ว่าราอูล เฟอร์นันเดสจะกลับมาได้ในที่สนามช้างนะครับ แต่ก็อาจจะมาด้วยร่างกายที่ไม่พร้อมนะฮะแต่ก็ลงสนามได้จำนวนรอบเยอะพอสมควรอยู่ แต่มาตินนี่สิฮะหายไป แต่ Aprilia ก็จะมี มีเรื่องที่ดีนะครับ มาฝากในขณะที่เรื่องร้ายๆก็ตามสภาพที่ผมเล่า แล้วก็เรื่องที่ดีก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือ เป็นทีมที่ยกระดับได้ดีที่สุดในสนามช้าง คือเปลี่ยนจากที่มาเลเซีย จากหน้ามือเป็นหลังมือมาที่ไทย ที่มาเลเซียนั้น Aprilia ดูย่ำแย่ที่สุดในเวลาเก่าของตัวเอง ช้ากว่าประมาณเกือบเกือบ ศูนย์จุดสาม ครับ แต่พอมาในสนามช้างดีที่สุดเลย มาโกเบเชกี้นั้นกลายเป็นนักแข่งที่ ถ้าเอาอ้างอิงจากการ test ในสนามช้าง สอง วันเนี่ยนะ คือจี๊ดจ๊าดที่สุด เร็วกว่าของเดิมเนี่ยร่วมๆเกือบเกือบ ศูนย์จุดหก ครับ เร็วกว่าค่าย ของตอนนั้นเขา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 ขับดูคาติอยู่นะ เร็วกว่าของเดิมตอนขับดูคาติอยู่เกือบเกือบ ศูนย์จุดหก อ่ะ แล้วก็เร็วกว่า Aprilia ที่เคยทำได้ดีที่สุดในปีที่แล้วก็คือมาร์ค วิญญาเลสเนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ แล้วทั้ง สาม คนที่ลงสนามได้นะฮะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นับ test rider เข้าไปด้วยนะ ถือว่าดีงาม ไอโอกุระก็ชัดเจนว่าปรับตัวได้อย่างน่าสนใจได้อย่างโดดเด่นเลย เรา เรา <coughs> ฟูนันเดส แม้ว่าจะเจ็บแต่ก็ยังคงมีตัวเลขที่ที่น่าสนใจ ดังนั้นนะครับ ตอนนี้เหมือนประมาณว่า ถ้าเอาไปยันใส่กับ แอล ซี อาร์ ตัวเลขการทดสอบการ test ทุกรอบที่ผ่านมาชัดเจนว่าเหนือกว่า เอาไปยันใส่กับยามาฮ่าทีมรอง อืม อันนี้ด้วยด้วยอาการบาดเจ็บของราอูนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีผลแต่ถ้าต่อๆไปก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่ารถ Aprilia ดูทรงเหมือนเหมือนจะมาดี ถ้าเอาไปยันกับ เค ที เอ็ม ผมว่าได้ลุ้นเลยนะฮะ แต่ถ้ากับ Gresini เนี่ยถ้าวัดกันปอนต่อปอนเนี่ยน่าจะยังตาม Gresini อยู่เหลื่อมๆกันไปอยู่ นะครับฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆมองว่า จากข้อมูลของผมเนี่ยควรที่จะเทใจให้อ่าให้กับค่ายไหน อันนี้ถ้าวัดจากผลงานตัวเลขที่เห็นนะครับ ไม่ได้ เข้าใจว่าเขายังไม่ได้ลงสนามสักสนามเลย แต่แต่เราสามารถที่จะคุยกันวิเคราะห์ กันได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ต่อให้จะวิเคราะห์ถูกวิเคราะห์ผิดนั่นก็คือเป็นเรื่องของเกมกีฬาที่จะออกมานะฮะก็กลายเป็นว่า Gresini ใช่ไหมที่ดูเหมือนว่าโปรไฟล์จะโอเคที่สุด วัดจากตรงนี้คืออเล็กซ์มาเกสเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ใต้เงาของพี่ชายแล้วเนี่ย หลายคนมีความเชื่อนะครับว่าเขาจะปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองเหมือนกับในปีแรกที่เข้ามา แต่ในปีที่แล้วตอนแรกเราคาดการณ์ว่าพี่กับน้องอยู่ทีมเดียวกันน่าจะคุยน่าจะปรึกษาน่าจะจูนกันได้ง่าย แต่กลายเป็นว่าพี่เนี่ยนำพุ่งกลิ้วขึ้นไปเลยนะฮะแต่คนน้องเนี่ย ก็ยังเหนื่อยอยู่เหมือนกัน การปรับเนื้อปรับตัวรู้สึกว่า จี พี สอง สองสาม เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันมันมันปรับยากคนที่ขับ สองสอง มาแล้วมาขับ สองสาม เนี่ยทุกคนแทบจะไม่ไหวมีแต่มาร์คมาแค่คนเดียวที่ไม่มีประสบการณ์แต่เอาตัวรอดได้เฉยเลยนะครับ แล้วก็เฟอร์มินเฟอร์มินนี่ก็มาแป๊กในวันสุดท้ายที่สนามช้างแต่ถ้าก่อนหน้านั้นคือดีงาม ถ้าเฟอร์มินปรับตัวได้เร็วนะฮะรถเนี่ยมันโอเคที่สุดแล้ว รถมัน เป็นรถที่ชนะอย่างถล่มทลายในฤดูกาลที่ผ่านมาคือไม่ต้องสงสัยครับ อยู่ที่ว่าช่างจะปรับเซตปรับจูนนักแข่งจะแจ้งข้อมูลนักแข่งจะเอ่อเรียกว่าปรับได้กับ จี พี สองสี่ ได้ดีขนาดไหน และที่สำคัญก็คือใช้สเปคเดียวกันหมดทั้งสามทีมเลยนะครับ จี พี สองสี่ หมดเลยเพราะว่า Ducati Factory เขาตัดสินใจแล้วเขาเขาไม่เอารถ จี พี สองห้า นะฮะเอา สองสี่ ก็เลยผมก็เลยมองว่าโอเคเทียบกับก่อนเปิดฤดูกาลนะฮะก่อนสนามแรกจะมาถึงเนี่ย ตามข้อมูลก็คือให้ Gresini ไป แต่อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆนะ test ก็คือ test ครับ อ่าเฟอร์มินกับทางอเล็กซ์เท่านั้นครับที่จะยืนยันว่า <coughs> จะเป็นจริงได้ตามสมการที่เรามีข้อมูลเนี่ยมาฝากกันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที MotoGP นั้นในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด จะเป็นวันแรกที่ลงสนามเป็นการฝึกซ้อม เอฟ พี หนึ่ง แล้วก็รอบ พี อาร์ นะครับตัดสินเข้า คิว สอง ตารางเวลาการแข่งขันผมยังไม่ได้มีให้นะฮะผมยังไม่มีให้ครับเดี๋ยวอีกสัก สองสาม วันก่อนคือใครที่ตามผมมาก็จะรู้จักกันดีแล้วคือผมผมไม่ไม่ได้แจกตารางเนี่ย แบบว่าโอ้ตั้งเนิ่นนานตั้งเป็นอาทิตย์กว่าแบบนี้หรอกใจเย็นๆนะฮะผมแค่บอกไว้ตรงนี้ทุกคนก็เข้าใจกันได้แล้วใช่ไหมว่าการแข่งขันมันก็จะอย่างการการฝึกซ้อมอย่างเงี้ยวันศุกร์มันก็จะเริ่มตอนเช้านะฮะประมาณแปดโมงกว่ารุ่นเล็กก็จะลงสนามไปแล้วนี่ MotoGP ก็จะมาประมาณ ระหว่างใกล้ๆสิบโมงอย่างเงี้ย แล้วก็พอเริ่มมาช่วงบ่าย MotoGP ก็อาจจะลงลงในรอบ พี อาร์ เนี่ยก็ประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ราวๆนี้ นะฮะ ส่วนช่องทางก็คงจะเป็นสโปทีวีเหมือนเดิมนะครับไม่มั่นใจว่าจะเป็นสโปทีวีหรือสโปทีวีสองมีสองช่องแค่นี้แหละคนไหนที่เคยดูมาทุกๆปีแล้วเนี่ยไม่มีปัญหานะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งนั้นแม้ว่าหน้าจอทีวีก็จะไม่ถ่ายนะอันนี้บอกกันไว้ก่อนอาย้ำท้ายคลิปนะครับพรุ่งนี้นะฮะ World Superbike สนามแรกจะมาถึงฟิลิปไอแลนด์ที่ออสเตรเลียนะครับรุ่นเล็กรู้สึกว่าจะลงประมาณสักหกโมงกว่า ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ่ายทอดช่องไหนเพราะว่า World Superbike เนี่ยจะไม่ค่อยล็อกไว้เหมือนกับ MotoGP นะ บางทีก็เป็น Sport ที วี บางทีก็เป็น Sport ที วี สอง บางทีก็เป็นเอ่อ Eurosport สองเนี่ย หรือบางทีก็ Sport ที วี สี่ Sport ที วี ห้า เอาเป็นว่านะครับติดตามผมแล้วกันผมก็จะเอาข้อมูลมาแจ้งมาฝากเอาลายแทงมาบอกนั่นเองนะครับ World Superbike ได้เห็นการทดสอบการ test เนี่ยนะครับก็เรียกว่าความเดือดระดับความมันเร้าใจเนี่ยหวังได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ยิ่งเป็นสนามแรกในแบบนี้ใครจะฉกชิงเอาความได้เปรียบนะฮะก่อนเนี่ยน่าสนใจกันนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณที่สั่งซื้อสินค้าลิงก์สินค้าที่ผมแปะเอาไว้นะครับอันนั้นคือช่องทางสนับสนุนโดยตรงเลยคลิกเข้าไปเลือกสินค้าเลือกหากันได้ใครซื้อสินค้าจาก Shopee อยู่แล้วนะครับไปเลือกเลือกดูถูกใจโดนใจสินค้าชนิดไหนก็เรียกว่ากดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนรักษาสุขภาพกันทุกคนสวัสดีครับ